สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักสุขุสุคน เช้านี้บรรยากาศท่ามกลางลมหนาวๆเนาะค่ะเนาะ นำพรสิพา เอฟ ซี มาเฮ็ดกับข้าวนะคะ เฮ็ดหยังกินเพราะมันออกไปไสบ่ได้เนาะค่ะเนาะเอากับข้าวในตู้เย็นมาเฮ็ดกินมื้อนี้นำพรสิพา เอฟ ซี มาเฮ็ดลาบหมูค่ะ เอฟ ซี เห็นบ่คะมีแต่เครื่องในเน้นๆค่ะ เอฟ ซี เนื้อแทบสิบ่มีเลยนะคะมีแต่เครื่องในเน้นๆเลยค่ะมื้อนี้นะคะนี่คือ เครื่องในหมูนะคะนำพรได้ ไปรวนให้สุกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเพื่อว่าจะบ่ได้ยืดเยื้อในขั้นตอนในการทำนะคะ ทีนี้เรามาเบิ่งนะคะ เครื่องเคียง ที่นำพรสิใส่มาประกอบในการเฮ็ดลาบหมูนะคะมีหยังแหน่นะคะ เอฟ ซี ตามมาเบิ่งนำกันค่ะ ตัวแรกนะคะเพราะว่านำพรมักกินหอมซอยเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะหัวหอมซอยนำพรก็เลยซอยหอมหัวแดงนะคะ ตัวนี้คือตะไคร้ซอย ตะไคร้หั่นฝอย เพราะว่าเวลาเรา เคี่ยวลาบหมูนะคะ เอฟ ซี เราสิได้เคี่ยวตะไคร้หั่นฝอยไว้นำมันสิเฮ็ดให้หอมกลมกล่อม อีกอย่างมันก็เป็นเครื่องเคียงที่แบบว่าช่วงนี้เป็นหน้าหน้าหนาวนะคะเนาะจะสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย ตัวนี้คือ ผักหอมเปรย์ค่ะบ้านนำพรเอิ้นผักหอมเปรย์นะคะผักหอมเปรย์แล้วก็ ผักเสริมค่ะ เอฟ ซี แล้วก็ ผักชีหอมนะคะ ซึ่งนำพรหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะหอมเปรย์กับต้นหอมอีกอย่างใบหอมนะคะ หลังจากนำพรใส่หอมหัวแดงแล้วบ่พอนะคะนำพรใส่ใบหอมนำเพราะว่าจะได้สร้างสีสันให้ ให้กับกับลาบหมูนำพรมักสีสันหลายนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือ มะนาวหั่นแว่นนะคะมะนาวสดเก็บจากต้นของนำพรนะคะค่ะ มาที่นี่นำพรสิพา เอฟ ซี มาเบิ่ง นำพรเตรียมผักกับอีหยังไว้แน่นะคะ นี่คือแครอท นำพรนึ่งแครอทไปเรียบร้อยเพราะว่าโดยส่วนตัวน้ำพรเป็นคนมักกินแครอทค่ะ เอฟ ซี แล้วก็ถั่วนะคะถั่วฝักยาวนำพรก็นึ่งเรียบร้อยวันนำพรกินถั่วฝักยาวดิบบ่ได้ค่ะมันจะทำให้ท้องอืดเนาะ แล้วก็มะแข้งมะเขือพวงใช่ไหมคะ เอฟ ซี ผักสดนะคะผักสดก็คือมะระขี้นกกับอยู่สวนหลังบ้านนำพรนะคะเก็บได้แค่นี้นะคะมื้อนี้แล้วก็ แตงกวาแตงกวาแล้วก็อยู่สวนนำพรได้ สองสามหน่วยค่ะมื้อเช้านี้นะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะต้นหอมนำพรมักกินต้นหอมแล้วก็ยอด ผักกระถินอ่อนนะคะนี่คือผักที่นำพรเตรียมไปกับนำพรเป็นคนมักกินผักหลายๆค่ะ เอฟ ซี ที่นี่เรามาเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนในการเฮ็ดลาบหมูสูตรของนำพรนะคะ เอฟ ซี ขั้นตอนแรก นำพรขออนุญาตนะคะ เติม น้ำปลาลงก่อนนะคะเนาะเติมน้ำปลาลงก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ใส่ข้าวคั่วเดี๋ยวนะคะ น้ำพรจะเติมข้าวคั่วลงไปนะคะว่าเราสิเอาน้อยหลายส่ำใดนะคะ ตอนแรกน้ำพรสิบ่ทันใส่หลายนะคะ แล้วทีนี้ เพราะว่าน้ำพรเป็นคนบ่กินเผ็ดนะคะน้ำพรก็เลยไม่ใส่พริกเยอะนะคะน้ำพรไม่ใส่พริกเยอะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เอฟ ซี เพราะน้ำพรบ่ค่อยถนัดใช่ไหมคะ เอฟ ซี กันมือหนึ่งจับกล้องกับมือหนึ่งก็ ใส่เครื่องปรุงแล้วค่ะ เอฟ ซี เนาะเห็นบ่คะมีแต่เครื่องในเน้นๆเลยเด้อค่ะ เอฟ ซี คือตอนนี้นะคะในระหว่างการคลุกเคล้า เครื่องปรุงให้มันเข้ากันกับลาบหมูเป็นหยังน้ำพรจะบ่ใส่ต้นหอมนะคะ เพราะว่า น้ำพรย้านหอมมันฉ่ำนะคะมันจะฉ่ำหลายมันจะบ่น่ากินใช่ไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวน้ำพรขออนุญาต ใส่ ตะไคร้หั่นฝอยก่อนนะคะนะเวลาคลุกเคล้ามันจะได้เข้ากันนะคะ ตะไคร้หั่นฝอยเอาใส่ด้วยกันเลยนะคะ เอฟ ซี ใส่พร้อมกันเลย ส่วนมะผักที่ที่ที่สร้างสีสันให้น้ำพรจะใส่ที่หลังนะคะ ขออนุญาตใส่ต้นหอมใส่ ใส่หอมซอยก่อนนะคะ น้ำพรวางผิดทางเนาะเดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตขยับก่อนนะคะน้ำพรวางผิดที่แล้วน้ำพรถนัดขวาเลยที่ วางเครื่องเคียงด้านซ้ายมันก็เลยก็เลยหยิบไม่สะดวกนะคะ เอฟ ซี ขออนุญาตใส่มือจับนะคะ นี่คนพวกนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่ ผักที่แบบว่าจะสร้างสีสันให้นะคะ ป๊าดกลิ่นหอมขนาดค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำพร เติมมะนาวลงก่อนใส่มะนาวนะคะมะนาวสด นี่คือสูตรน้ำพรนะคะ ใส่มะนาวก่อน เปรี้ยวมากเปรี้ยวหน่อยก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ส่วนน้ำพรมักรสชาติเปรี้ยวนิดนึงค่ะการทำลาบหมูนะคะ คลุกเคล้าให้ความเปรี้ยวมันเข้ากันกับ หัวหอมแดงซอยหั่นฝอยแล้วก็ตะไคร้หั่นฝอยคลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อนจึงใส่หอมประเภทสีเขียวลงที่หลังนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมรสก่อนนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ อืม อืมอร่อยมาก เพิ่มความเผ็ดลงนิดนึง เพราะว่ามันไม่ค่อยเผ็ด นี่ค่ะ เอฟ ซี เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือหน้าตาของลาบหมูสูตรนำพรนะคะ ใส่เครื่องเคียงเน้นๆหนังหลายๆ เครื่องในหลายๆนะคะ เอฟ ซี ตกแต่งหน้าลาบโดย ผักเสริมเนาะค่ะเนาะยอดผักเสริมนะคะ กับต้นหอมแซ่บแซ่บเลยค่ะ เอฟ ซี ออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ ออกเปรี้ยวนิดๆนำพรเป็นคนมักที่แบบว่า ใส่ข้าวคั่วหลายจักหน่อยเนาะค่ะเนาะขั้นตอนในการปรุงนะคะ พอดี นำพรลืมเปิดกล่องค่ะ เอฟ ซี ตอนนำพรใส่หอมที่แต่งสีสันนะคะ นี่คือเมนูเช้านี้ของนำพรนะคะ ลาบหมู ผักสดหลายๆนะคะ มาเด้อค่ะ เอฟ ซี มากินลาบหมูนำกันกับนำพรเด้อ ถ้าหาก เอฟ ซี ถูกอกถูกใจ อี พี นี้ อี พี เฮ็ดลาบหมูสูตรนำพรนะคะ ฝาก เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพราะว่าจะได้เป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อๆไปของนำพรนะคะ ฝาก เอฟ ซี เนี่ยเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งเพราะว่าจะบ่ได้พลาดในการรับชมการลงคลิปใหม่ของนำพร ภัทรานะคะ สำหรับ อี พี เฮ็ดลาบหมูกินข้าวงายมื้อนี้นะคะ นำพรขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า สบายดีค่ะ เอฟ ซี สุขุสุคน อยู่ดีมีแห้งกันสุขุสุคนกันเด้อจ้า